คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมในทางหวยนอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสามนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สามจะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม เจ็ดแล้วก็สาม เก้า สามตัวเด่นนะครับก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด สาม แปด สาม สอง สำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หก หก สอง สองนะครับสำหรับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ